สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่นีจะมาทำเมนูกระเทียมป่านะคะทุกคน พี่นีจะมาเสนอทำกระเทียมป่านะคะทุกคน คือพี่นีจะทำเหมือนพิซซ่านะ <laughs> ทำเขาเรียกอะไร ภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า gâteau นะคะ gâteau ชีส gâteau fromage นะคะ พี่นีจะมาทำพิซซ่า fromage นะคะ อ่ะ กลับหลังค่ะทุกคนมาดูนะคะ อันนี้กระเทียมของพี่นีนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีล้างเสร็จแล้วนะคะ พี่นีก็จะทำการหั่นนะคะ อันนี้กระเทียมพี่นีก็ล้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่นีจะเอามาผัดนะคะ หรือว่ากินดิบๆกับส้มตำนะคะ เพราะพี่นีก็เก็บมานะคะวันนี้ แต่อันนี้จะทำให้คลิปให้ทุกคนดูนะคะ บางคนก็จะรู้นะคะ บางคนก็ที่ยังไม่เคยกินนะคะ อันนี้พี่นีก็ซื้อแผ่นพิซซ่ามานะคะ แผ่นทำพิซซ่ามานะคะ ชีสนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะทำการหั่นนะคะทุกคน หั่น อันนี้ก็แผ่นพิซซ่าของเรานะคะ พิซซ่าอย่างนี้นะคะ เราก็แกะนะคะ ใส่ถาดนะคะทุกคน ใส่ถาดนะคะ แผ่นมันก็จะใหญ่หน่อยนะคะทุกคน เราก็จะใช้ตะไคร้ตัดนะทุกคน แผ่นจะใหญ่หน่อย เราก็จะใช้ตะไคร้ตัดรอบๆนะคะ อันนี้ก็ตัดพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน แป้งนะคะ แป้งพิซซ่า เราสามารถทำแป้งเองได้นะคะทุกคน คือใช้แป้งสาลีนะคะ กับส่วนผสมที่นี่ก็ซื้อเอานะคะ แล้วเราก็จะโรยแป้งสาลีนะคะ ทีนี้ก็จะโรยแป้งสาลีนะคะ โอ้ มันก็จะไม่นิ่งนะคะ ก็แล้วแต่นะ โรยแป้งสาลีลงไปนะคะทุกคน วิดีโอถ่ายไปด้วย ทำไปด้วย <laughs> มันก็จะไม่นิ่งนะ แล้วพี่นีก็จะใช้ช้อนจิ้ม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 นะคะ จิ้ม จิ้มให้มันเป็นรูๆนะคะ คือที่เราจิ้มนี่ก็คือว่า จะให้แป้งกรอบนะคะตอนเขาออกมาเราจิ้มจิ้มจิ้มไป จิ้ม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 นะจิ้ม จิ้มไปจิ้มไป จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ เราจะได้มีอากาศนะคะข้างล่างนะคะแป้งก็จะได้ ออกมากรอบนะจิ้มไปจิ้มมาเลื่อนครับเลื่อนลงตก <laughs> เฮ้ย นะคะแล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่นีจะทำการหั่นกระเทียมนะคะ การหั่นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนเราหั่นเสร็จแล้วเราจะทำยังไงนะทุกคน อันนี้พี่นีก็หั่นกระเทียมแล้วนะคะ หั่นกระเทียมแล้วแต่นะคะใครอยากหั่นยังไงนะคะชอบใบใหญ่ใบเล็ก จะหั่นยังไงนี่พี่นีก็หั่นไปละเอียดนะคะคือว่าพี่นีจะผสม กระเทียมนะคะหั่นแล้วก็จะผสม หมูนะคะหมูอบนะคะ หมูอบ หมูสามชั้นนะคะ ที่เขาอบนะคะ เขาหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วพี่นีก็จะมีไข่ด้วยนะคะชีส ตีลงนะปกติพี่นีเขาจะใส่ครีมนะคะแต่พี่นีไม่ใส่นะคะ พี่นีจะใส่นมนะคะเพราะมันไม่มีนะคะวันนี้ <laughs> ร้านมันปิดก่อนพี่นีก็จะใส่ แป้งสาลีนะทุกคน ลงไปหน่อยนะ แล้วแต่นะ แล้วแต่กะเอา ยังเพราะว่า พี่นีก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงนะคะทุกคน เราก็จะไปเติมนมลงไปนะ แล้วแต่เราจะเติมก่อนนะเอาน้อยๆก่อนนะคะอุ้ย <laughs> คนแป้งสาลีกับนมนะ ถ้าใช้ครีมก็จะดีค่ะครีมทำกับข้าวทำอาหารนะ ครีม พี่นี่ใช้นมนะคะ กะเอานะแล้วก็ ตอกไข่ใส่นะคะทุกคน ตีแป้งนะคะทุกคน ใส่นมเข้าไปหน่อย ตอกไข่นะคะทุกคน ใส่ไปทั้งฟอง ตีนะคะทุกคนคนคน คนไข่นะ แล้วเราก็เอา ต้นกระเทียมของเรานะทุกคน ต้นกระเทียมที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ถ้าไม่พอเราใส่นมน้อยก็คือว่าเราไม่ให้แฉะนะคะ เดี๋ยวเราเติมมาที่หลังนะคะ แล้วเราก็จะใส่ หมู อบสามชั้นนะที่หั่นเป็นลูกเต๋าไปแล้วนะคะทุกคน หั่นไปด้วย แล้วแต่จะใส่นะคะ ชอบมากชอบน้อยนะคะทุกคน ใส่ลงไป มันจะได้อร่อยนะคะ มีมากใส่มากนะคะ มีน้อยใส่น้อยนะคะทุกคน คนๆนะคะทุกคน อันนี้ใส่ชีสนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะฟูเยอะนะคะทุกคน ถ้าใส่น้อย มันก็จะไม่ใช่เป็น กาโต้ชีสนะคะ พี่นีจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่นีจะอยากให้ชีสฟูขึ้นเยอะๆนะคะทุกคน โอ้ย คนๆนะคะ คนชีสกับทุกส่วนผสมนะคะ ลองชิมดูนะคะ ปกตินะคะ เขาจะใส่หอมเจียวนะคะ ถ้าหอมเจียวลงไปด้วยจะหอมชื่นใจนะคะ แต่พี่นี่ เพราะว่าถ้าใส่หอมเจียวลงไปนะ หัวหอมแดงนะคะ หรือหอมหัวใหญ่ก็ได้ค่ะ เจียวลงไปนะคะ จะอร่อย แต่อันนี้พี่นีใส่พริกไทยนะคะทุกคน จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ มา เรามาชมด้านหลังกันนะคะทุกคน คลุกเคล้านะคะ เพราะปกติถ้าเราใส่นมเยอะหรือครีมเยอะนะคะ พี่นีกลัวว่ามันจะแฉะนะคะว่ามันจะแฉะนะคะแล้วก็คลุกเคล้านะคะทุกคน คลุกเคล้ากับ ทุกอย่างนะให้มันเข้ากันนะตีนะตีตีตีคนคนนะให้เข้ากันนะทุกคนนะ เราก็จะได้ พิซซ่ากาโต้นะ อะไร <laughs> พิซซ่าของชีสนะคะทุกคน